แต่วันนี้ผม ลองใช้ G สี่สอง ดูนะครับ นะนี่ pocket ที่สองนะครับ
ครับสวัสดีนะครับเช่นเคยนะครับอ่า ช่องตะไบชาแนลนะครับโดยครูถาปนานะครับ อ่าปัจจุบันก็สอนเทคนิคพื้นฐานนะครับอ่าแผนกเทคนิคสุรินทร์นะครับ อ่าก็มาถ่ายทอดวิชา ซี เอ็น ซี นะครับ อ่าที่เคยทำงานมาให้รุ่นหลังๆไว้ใช้งานไว้ใช้ประโยชน์นะครับไว้เรียนรู้นะครับ อย่างวันนี้นะครับก็เป็นการเรียนรู้แผ่นผ่านในแอปพลิเคชันเนาะนะครับนะถ้าใครเป็น ถ้าใครดูช่องผมก็จะเห็นเยอะเลยนะครับมี part list ให้ศึกษาเยอะเลยนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ง่ายงาน CNC Milling นะครับ อย่างวันนี้เราก็จะกัดเป็นรูป อ่าเขาเรียกอะไร Pocket นะครับ Pocket นะครับเป็นหลุมลงไปนะครับอันนั้นมันก็มีงานก็ยังจะมีหลายรูปแบบนะครับหลากหลาย ในการทำงานแต่ถ้าเป็นงานพวก key manual เนี่ยก็ต้องมีเทคนิควิธีการในการคีย์โปรแกรมนะครับให้มันได้รวดเร็วนะครับและทำงานออกมาได้มีคุณภาพนะครับนะ อย่างวันนี้ก็จะกัดเป็นหลุมสี่หลุมนะครับนะตัวนี้จะเป็นภาพ isometric เนาะต่อมาก็จะเป็นภาพฉายนะครับนะดังนั้นเราถ้าเป็นช่างก็ต้องดูแบบให้ออกนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับวันนี้ที่ผมจะเขียนเนี่ยก็คือเราจะเขียนกัด pocket สี่หลุมเนี่ยนะครับโดยใช้ G เก้าสิบเอ็ด นะครับใช้ G เก้าสิบเอ็ด ทำไมผมไม่ใช้ G เก้าสิบเอ็ด นะครับเพราะว่า G เก้าสิบเอ็ด นี่มันก็จะง่ายนะครับมันจะใช้แค่ sub โปรแกรมเดียวนะจะใช้แค่ sub โปรแกรมเดียวแต่สามารถกัดได้ทั้งสี่หลุมเลย นะ sub โปรแกรมก็คือโปรแกรมย่อยนะครับที่จะกัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเราเขียนแค่ sub เดียวนะครับ เราสามารถที่จะกัดได้ทั้ง สี่หลุมเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็จะมากำหนดค่าของมันก่อนเขาเรียกว่าจุด start point นะครับจุด start point หรือจุดที่ดอกจะลง นะครับอ้าวผมก็คิดเอาง่ายๆเนาะนะครับไอ้นี้หกสิบไอ้นี้หนึ่ง หนึ่งร้อยเนาะนะครับผมก็จะกำหนดสี่จุดนะครับจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่นะครับนะผมก็จะเรียกว่าจุด start point นะครับตัวนี้อ่าผมคิดง่ายๆอันนี้ครึ่งหนึ่งอะไรหกสิบครึ่งหนึ่งก็สามสิบนะครับดังนั้น ตัวนี้เราบวกไปอีกสามสิบ ยี่สิบห้าบวกไปอีกสามสิบก็ได้อะไร ได้ ห้าสิบห้านะตำแหน่งตามแนวแกน Y นะครับนะตัวนี้ศูนย์งานอยู่นี้นะครับทำ ซี เอ็น ซี ต้องรู้ศูนย์งานนะครับนะ นะตัวนี้ห้าสิบห้านะครับตัวนี้ก็อยู่แนวแกนด้วยกันก็จะเป็นห้าสิบห้าเหมือนกัน นะต่อมาตามแนวแกน Y ขึ้นไปตัวนี้บวกไปอีกสามสิบ บวกไปอีกสามสิบได้อะไร ร้อยสิบห้าบวกสามสิบก็เป็น ร้อย สี่สิบห้าอ่ะนะครับ คือตามตำแหน่งตามแนวแกน y ขึ้นไป ต่อมาแกน x นะครับ หนึ่งร้อย ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็ห้าสิบเนาะ นะครับ ตัวนี้อันเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้าบวกห้าสิบตัวนี้เป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ดสิบห้านะครับ อ่ะ ต่อมาไอ้นี้สองร้อยยี่สิบห้าบวกมาอีกครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยคือห้าสิบนะครับ ก็จะได้อะไร สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า อ้าวนะครับ เราก็จะได้จุด start point เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ ไอ้ pocket ตัวเนี้ยเราก็จะไปเขียนเป็น sub โปรแกรมนะครับ เป็น sub โปรแกรมย่อย นะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าเขียนยังไงนะครับ อ่ะโปรแกรมนะครับ ผมก็ได้เขียนไปแล้วนะครับอ่ะ ผมได้เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ เราจะเปิดออกมาก่อน เพน หี pocket โอเค อ่าส่วนค่าอื่นก็กำหนดเองนะครับนะกำหนดชิ้นงงชิ้นงานอะไรก็กำหนดได้เองเลยนะครับ ก็กำหนดตัวนี้นะครับนะ นะครับกำหนดขนาดชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ tool นะครับ tool ก็ผมใช้ ดอกกัด ยี่สิบ มิลนะครับ ดอกกัด ยี่สิบ มิลดังนั้นค่า offset มันก็จะเท่าไหร่ offset มันก็จะเท่ากับ สิบ มิลนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับว่าโปรแกรมนี้นะครับเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยว เรื่องชิ้นงานให้มันเห็นก่อน นะ อ่ะผมจะปิดค่าไว้นะครับอ่ะ อ่ามาดูโครงสร้างโปรแกรมนะครับ นะ โปรแกรมที่ผมเขียนมาไหมครับอ่าผมใช้ tool เดียวนะนะครับนะบางทีงานบางทีก็ต้องกัดสอง tool นะครับ tool หยาบ tool ละเอียดเงี้ย roughing กับ finishing นะครับ แต่พอดีแอปมันทำไม่ได้นะครับนะอ้าวตัวนี้ผมใช้ดอก N มิลยี่สิบมิลนะครับไอ้ตัวนี้ก็ ปกตินะครับทำ CNC Milling นะครับ ค่าพวกนี้บางทีก็ค่าเดิมๆมาแหละ ถ้าเป็น key manual นะครับนะนะครับอ่ามาดูส่วนส่วนแรกนะนะครับ จุด start point ของผมนะครับ ที่ตำแหน่ง x อะไร x เจ็ดสิบห้า y ห้าสิบห้านะครับนะ แล้วก็ กัดด้วย พี สอง นะครับ พี สอง ตัวนี้นะครับก็คือที่ผมเขียนเป็น G เก้าหนึ่ง แบบ Pocket นะครับนะ ครับ อ่าดูนะครับ ตรงนี้เวลาเราเขียนนี่นะครับ G เก้าหนึ่ง G ศูนย์หนึ่ง Z ลบห้าก็คือผมให้มันลงไป ห้า มิลเนาะนะผมใช้แอปอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็ลงเยอะหน่อยนะครับ แต่เวลากินงานจริงก็อาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับนะเรื่องของ feed ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการทำงานนะครับนะ เอามานะวันนี้ ผมจะให้ใช้ จี สี่สอง นะครับ เบื่อ จี สี่หนึ่ง แล้ว <laughs> นะลองใช้ G สี่สอง ดูนะครับนะ อ่าตำแหน่งแรกนะครับ Y นะครับ จากตรงกลาง center จุด start point ของเราเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเดินแบบ G เก้าสิบเอ็ด นะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งสี่ pocket เลย นะ อ้าวตัวแรกนะครับ ผมก็จะลงมาที่ Y ลบสามสิบนะครับนะเดี๋ยวผมจะแนบ drawing มาให้เนาะเราก็ดูศึกษาเอานะครับ Y ลบสามสิบนะครับ X มาที่ทางลบนะครับลบห้าสิบนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไป Y หกสิบ มา X หนึ่งร้อยนะครับ Y ลงมาลบหกสิบ นะครับ X ลบหกสิบแล้วก็สุดท้ายก็ G สี่สิบ ยกเลิกค่า D หนึ่ง เนี่ยนะครับยกยกเลิกค่านี้นะครับ ให้มันเดินกลับมาตรงจุด start point ของเรานะครับอันนั้นถ้าเป็น G สี่สิบสอง กินงานด้านในนี่ มันก็จะเดินไปทางไหน เดินตามเข็มนาฬิกานะครับ เดินตามเข็มนาฬิกานะครับอ่า อ่า เรากลับไปดูที่ main program เรานะครับ ที่ main program นะครับ หรือว่าหัวโปรแกรมก็เรียกกันนะครับนะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ pocket ที่หนึ่งนี่นี่นี่ส่วนนี้เนี่ยนี่เนี่ย pocket ที่หนึ่งนะครับนะ นะกินเสร็จ เสร็จกินเสร็จยกหนีก่อน ยกขึ้นมาห้ามิลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปตำแหน่งต่อไปนะครับนะ ตำแหน่ง pocket ที่สองนะครับ x สองร้อยเจ็ดสิบห้า y ห้าสิบห้านะครับ แล้วก็เป็น step เดิมนะครับนะมันก็จะเป็น step เดิมเนี่ย ถ้าเครื่องไหนมัน Copy ได้มันก็จะทำง่ายนะนะครับ ถ้าเครื่องไหน Copy ไม่ได้ก็ <laughs> ต้องขยันพิมพ์หน่อยนะครับนะต่อมา pocket ที่สามเนี่ย x แล้วก็ลงเหมือนเดิมนะครับ step เดิมนะครับ ไปอ่านโปรแกรมที่สอง นะจำนวนสี่รอบเหมือนเดิม แล้วก็ยกหนีขึ้นนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดถ้าไม่ยกหนีนี่ชนนะครับ <laughs> นะไอ้นี้ pocket ที่สี่นะครับอันนี้ step เดิมนะครับ สุดท้ายจบโปรแกรมนะครับ จบ main program ก็ G เก้าสิบ ยกไป เอ็ม เก้า แล้วก็ให้มันเข้า home ของมันไปนะครับ แกน Z แกน Y นะครับ ผมจะไม่เข้าแกน X เพราะว่าถ้าเข้าแกน X แล้วมันจะ โต๊ะงานมันจะวิ่งหนีเราว่างั้นเลย <laughs> ครับ มันจะวัดงานยากนะครับ อ้าว โอเค อันนี้ main อันนี้ sub program นะครับ อ่าเราไปทดลอง run โปรแกรมดูนะครับ อ่า อ่าศูนย์หนึ่งมา อ่าตัวนี้ค่า H นะครับเห็นไหมครับ นะค่า H ในงาน CNC Milling ก็ต้อง set set ให้ถูกนะเซตให้แม่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ x ศูนย์ y ศูนย์อยู่นะครับ นะลงมา ห้า มิลให้มันไป pocket แรก center ที่เราผมบอกว่าเป็นจุด start point แหละนะครับ หลังจากนั้นก็อ่าลงมา Z ศูนย์นะครับ นะ y มาลบสามสิบ x ลบห้าสิบนะครับ มันก็จะอ่านค่าชดเชยค่ามีดให้เรานะครับ เรียบร้อยเลยนะครับนะสังเกตได้ดีนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นี่นะครับ เราเขียนเป็น x ลบห้าสิบนะครับ แต่เห็นไหมครับ มันจะมาแค่สามสิบห้าเห็นไหมครับ x สามสิบห้าเพราะว่ามันอ่านค่าชดเชยให้เราไปแล้วสิบมิลนะครับนะ อ้าวต่อนะครับ อ้าวต่อไปอ้าว ผม run ให้ดูสัก pocket หนึ่งก่อน x ห้าสิบเซตกลับไปยังจุด start point นะครับนี่ครับนี่ เนี่ยกลับไปจุด start point เดิมของมันนะครับ ตรงกลางงานเห็นไหมครับ แล้วก็วน loop อย่างนี้แหละ มันเจอ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ที่เขาเรียกว่า เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เนี่ย มันก็จะวน loop ให้เราอีกจำนวนกี่รอบสี่รอบตามค่า L ที่เราใส่นะครับ นะอ้าวเดี๋ยวผมจะ run ยาวให้ดูเลยทีเดียวนะครับ อ้าวยาวเลย อ่าเห็นไหมครับ pocket ที่หนึ่งนะครับ อ่าวันนี้ใช้ จี สี่สิบสอง นะครับนะ ถ้าใจดีอย่างผมบอก สี่หนึ่งก็ สี่หนึ่ง สี่สองก็ สี่สอง แต่ สี่หนึ่ง ดีสุดแล้วนะครับผิวงานมันสวยใช่อะไรหรอก นะครับ มันเป็นเรื่องของ up cut down cut ของดอกกัดอ่ะ นะแต่วันนี้ผม ลองใช้ จี สี่สิบสอง ดูนะครับ นะนี่ pocket ที่สองนะครับ เออตรงกลางที่มันเหลือจริงๆเนี่ยก็ เดี๋ยววันหลังจะสอนนะครับ แต่ก็แอปมันก็ใช้งานไม่ได้เต็มที่นะครับ เป็นแอปนะ มันก็มีเทคนิควิธีการเดี๋ยวให้เดี๋ยวทำให้เรียนรู้ทีหลังนะครับตัวนี้ อ่า pocket ที่สี่นะครับนี่ครับ มันใช้ซับโปรแกรมเดียวนะครับ กินได้สี่ pocket เลย ง่ายนะครับ ในการคีย์ manual อ้าว อ้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะ เราได้แล้วสี่ pocket นะครับ วันนี้ ผมเข้าใจ <laughs> บางทีมันก็เข้าใจยากนะครับนะถ้าคนไม่เป็นเนาะนะครับแต่น้องๆใหม่ๆที่ทำงาน ซี เอ็น ซี ก็ต้องศึกษานะครับนะเรียนรู้ให้เร็วแล้วกันนะครับ อย่าไปเหนื่อยอย่าไปท้อนะครับ นะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษา พี่ๆเขาที่เขามีประสบการณ์ดีที่สุดนะครับ บางทีหนังสือตำราเรียนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะครับ ที่ตำราที่เราเรียนไปนี่นะครับ กับประสบการณ์จริงบางทีมันต่างกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามครูด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบงาน ซี เอ็น ซี ชอบงาน milling นะครับนะอ่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ อ่ะก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อยากให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นแหละสำหรับทุกคนนะครับ ครูก็ไม่ได้ทำแล้วงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ถ่ายทอดไว้รุ่นหลังๆไว้ทำงานกันแล้วกัน อ่ะโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม